คิดเลขผิดบ่อยๆ ให้ทำแบบนี้ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับพี่ดราฟนะครับวันนี้เนี่ยจะมาแชร์ประสบการณ์ตรงที่เมื่อก่อนเนี่ยเวลาพี่ทำข้อสอบทำโจทย์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยคิดเลขผิดบ่อยมาก บ่อยมากแบบ มากกระทั่งแบบสมมติมี10ข้อเนี่ยพี่คิดผิดครึ่งหนึ่งอ่ะคิดผิดครึ่งครึ่งอ่ะแล้วผิด ไอ้ครึ่งครึ่งเนี่ยยังไม่เท่าไหร่ตอนจะไปหาจุดแก้ไม่รู้ว่าต้องแก้ตรงไหน พอไม่รู้ต้องแก้ตรงไหนรู้ไหมทำไมเริ่มใหม่ กลายเป็นว่าเสียเวลาเป็นใหญ่ ทีนี้วิธีการที่พี่ปรับแก้ปรับใช้ได้รับคำแนะนำจากครูบาอาจารย์หลาย ๆ ท่าน เขาบอกว่าให้พี่ทดให้เป็นระเบียบมากขึ้น เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่อ่ะเจอที่ว่างด้านซ้ายกูทดตรงนี้ทีหนึ่งเจอที่ว่างด้านขวาเอา มาทดตรงนี้ทีหนึ่งเจอที่ว่างตรงกลางมาทดตรงนี้ทีหนึ่งคือทดสเปะสปะมาซ้ายทีขวาทีแล้วไม่เป็นระเบียบ แล้วก็ชอบคิดแบบคิดในใจอะประมาณว่าเอ้ยเลขง่ายๆ คูณ ชิวๆสบายๆคิดในใจผิดอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะหาจุดแก้ไม่ถูกเนื่องจากทดสเปะสปะ ทีนี้วิธีการปรับแก้ของพี่แล้วมันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดก็คือ พี่เริ่มเป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้น ทดเป็นระเบียบมากขึ้นก็คืออาจจะแบ่งโซนฝั่งซ้ายก่อนนะอาจจะแบ่งโซนฝั่งซ้ายก่อนบรรทัดที่1มายังไง2มายังไง3มายังไงค่อยๆไล่แล้วก็แบ่งโซนให้เรียบร้อยแล้วก็มาด้านขวาก็แล้วค่อยๆทดค่อยๆทด ซึ่งถ้าน้องทำเป็นระเบียบแล้วก็อาจจะคิดให้ช้าลงก็ได้พอน้องทำเป็นระเบียบมากขึ้นเนี่ยอันดับแรกคือ น้องจะไม่น้อง เขาเรียกว่าอะไร เวลามันน้องจะไม่พลาดน้องจะพลาดน้อยลงน้องจะสะเพร่าน้อยลงเพราะว่ามันค่อยๆคิดใจเย็นแต่ไม่ใช่ช้านะแต่ว่าคิดให้ช้าลงนิดนึงแล้วก็ทดให้เป็นระเบียบแล้วอีกอย่างหนึ่งการทดให้เป็นระเบียบคือน้องจะได้รู้ว่าเราผิดบรรทัดไหนเราผิดตรงไหนมันจะไปแก้ถูกดีกว่าน้องทดไม่เป็นระเบียบแล้วไปเริ่มใหม่แบบที่พี่เจอ ใช่ไหมก็ฝากเคล็ดลับกับแนวคิดในคลิปนี้ด้วยนะครับพี่เชื่อว่าจะต้องเห็นผลแน่นอนถ้าน้องไปปรับใช้ก็ไว้เจอกันที่คลิปถัดไปครับสวัสดีครับ